สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ห้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมเสมออาร์เซนอลด้วยสกอร์ สองสอง นะครับเป็นจอห์นสโตนที่ลงมาเซฟแต้มแมนซิตี้วันนี้เลยนะครับเป็นว่าปืนจะเหลือสิบคนจริงแต่เล่นเกมรับได้ดีนะครับแต่ยันไม่อยู่จนจบเกมจริงๆนะครับเลย ได้แมนซิตี้เนี่ยสโตนยิงเซฟแต้มไปนะครับถือว่าเป็นเกมที่สุดมันห้าดาวเลยนะครับความจริงรายละเอียดมีอีกมากมายเลยนะครับเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มมาที่สิบเอ็ดตัวจริงทั้งสองทีมกันก่อนฝั่งแมนซิตี้นะครับวันนี้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเอเดสันกองหลังสี่คนมานูเอลกันจี้จับคู่รูเบนดิอาร์ตแบ็กซ้ายยอสโกกวาดิโอแบ็กขวาคายวอลเกอร์กองกลางสามคนโรดรีจับคู่อิลคายกุนโดกันกองกลางตัวรุกแบร์นาโดซิลวาปีกซ้ายเจเรมี่โดกูปีกขวาซาวินโยส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับปัญหาในการจัดทัพมีหนึ่งคนนะครับคือเควินเดอบรอยที่เจ็บมาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับไม่ฟิต ในการจะลงเกมวันนี้เลยไม่มีชื่อเลยนะครับนอกนั้นเนี่ยถือว่าเต็มสูบที่ซิตี้จะจัดได้ณเวลานี้แล้วนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูดาบิดรายากองหลังสี่คนกาเบรียลมังกันเยสจับคู่วิลเลียมซาลิบาแบ็กซ้ายริคาโดคาลาฟิโอรี่แบ็กขวายูเรียนทิมเบอร์กองกลางสามคนเดแคนไรส์โทมัสปาเตและเลียนโดทอสซาส่วนสามประสานในเกมรุกกาเบรียลมาร์ติเนลลี่บูกาโยซาก้าและคายฮาวเวิร์ดนะครับถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะปัญหาจัดทัพเนี่ยเยอะกว่าแมนซิตี้หน่อยนะครับเพราะว่าโอเดการ์ดนะเป็นคือว่าเป็นหนึ่งคนที่เจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วน ทางเบนไวท์นะครับคือ น่าเสียดายมากที่ก่อนเกมวันนี้เนี่ยเขาไปจากรายงานเนี่ยมีปัญหาการเจ็บเข่านะครับก็เลยไม่ได้ออกสตาร์ทในวันนี้นะครับเป็นโอกาสของริคาโดคาลาฟิโอรี่ที่เพิ่งซื้อมาจากโบโลญญาเนี่ยได้ประเดิมสนามในแบ็กซ้ายแล้วโยกทิมเบอร์ไปเล่นแบ็กขวาแทนนะครับ ในรูปเกมวันนี้นะครับเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ซิตี้เนี่ยมาได้ดุดันเลยนะครับเจ้าบ้านวันนี้ก็ขึงได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแล้วก็ โอกาสยิงเนี่ยมารัวๆด้วยโดยเพียงแค่เก้านาทีเท่านั้นเขาก็ขึ้นนำได้สำเร็จนะครับจากจังหวะที่ซาวินโญนะครับพลิกบอลเอาชนะริคาโดคาลาฟิโอรี่บริเวณกลางสนามได้นะครับทำให้มีพื้นที่มีเวลาก่อนแทงให้กับทางเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ชนะตรงพื้นที่ของกาเบรียลกับซาลิบาที่เปิดตอนนั้นเนี่ยลงมาไม่ทันขณะที่คาลาฟิโอรี่กำลังทำเกมบุกอยู่นะครับก็เลยฮาแลนด์หลุดไปและยิงประตูไม่พลาดนะครับเล่นทางเข้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับซิตี้ออกนำในเกมวันนี้เกมรับเนี่ยต้องบอกว่าพลาดกระดุมแรกเนี่ยพลาดกันเป็นยวงเลยนะครับสำหรับทางอาร์เซนอลในลูกตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางแมนซิตี้เนี่ยก็ยังมีช่วงเวลาที่ดีอยู่จนถึงประมาณนาทียี่สิบนะครับมีโอกาสทองหนึ่งครั้งจากกุนโดกันยิงฟรีคิกชนเสานาทีสิบสี่นะครับน่าเสียดายถ้าได้ลูกนี้เนี่ยเกมซิตี้น่าจะถือว่ามีโอกาสสามแต้มสูงเลยนะครับในมุมของผมนะครับแต่พอตรง พอผ่านตรงเวลายี่สิบนาทีไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจากจังหวะที่โรดรี้นะครับไปปะทะกับผู้เล่นอาร์เซนอลในจังหวะที่กำลังจะเล่นลูกนิ่งกันนะครับแล้วความจริงตรงนี้ไม่ได้ปะทะอะไรกันแรงเลยแต่จังหวะลงของโรดรี้เนี่ยคือเท้าเขาลงน้ำหนักไม่ดีนะครับมันเลยกระเทือนมาถึงหัวเข่าซึ่งเขาเจ็บน่าจะบนบริเวณนี้จากที่เขากลุ่มนะครับ เลยต้องเปลี่ยนตัวออกออกจากสนามนะครับเล่นต่อไม่ไหวแล้วเป็นมาเตโอโควาซิชลงมาซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเกมของซิตี้ครองบอลในแดนกลางเนี่ยไม่เหนียวแน่นเหมือนกับตอนที่โรดี้อยู่เลยนะครับก็ว่าได้นะครับ โดย ในช่วงเวลาการเปลี่ยนตัวนี้ลงมาด้วยแล้วเนี่ยมีผลเสียด้วยก็คือ ทางอาร์เซนอลมาได้ฟรีคิกระยะอันตรายในนาทีต่อมาเลยนะครับแล้วทางผู้ตัดสินเนี่ยเรียกวอลเกอร์มาคุยพอดีนะครับกับทางกัปตันทีมของอาร์เซนอลเป็นบูกาโยซาก้าในวันนี้นะครับแล้วพอคุยเสร็จเนี่ยผู้ตัดสินเป่าให้เล่นทันทีเลยนะครับเท่ากับว่าวอลเกอร์เนี่ยหลุดตำแหน่งมาด้วยกับการมาคุยผู้ตัดสินเนี่ยอาร์เซนอลให้ปาเต้เล่นเร็วก็เล่นงานตรงพื้นที่นั้นเลยจ่ายเร็วให้มาร์ติเนลลี่ได้เลาะมาเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับก่อนที่จะจ่ายย้อนหลังให้กับคาราฟิโอลี่นะครับมีพื้นที่มีเวลาเลยส่องไกลยิงเล่นทางเข้าไปด้วยซ้ายนะครับเอเดสันด้วยวิถีของบอลที่ต้องบอกว่าลูกนี้ทิศทางสุดจริงๆนะครับเลยเซฟไม่ไหวอาร์เซนอลก็ตีเสมอสำเร็จ หนึ่งหนึ่ง นะครับกลับคืนสู่เกมลูกนี้ต้องบอกว่าซวยจริงๆนะครับสำหรับแมนซิตี้สองต่อเลยเพราะว่าโรดี้เจ็บแล้วแล้วก็กลับมาโดนผู้ตัดสินนะเป่ามาถือว่า เร็วไปด้วยนะครับสำหรับวอลเกอร์ตรงนี้ก็เลยถือว่าโดนไปสองเด้งเลยนะครับแล้วเกมหลังนั้นเนี่ยกลายว่าโมเมนตัมเทมาทางอาร์เซนอลเลยนะครับเพราะว่า โรดี้เนี่ยนะครับมีเอฟเฟกต์หลักๆเลยแล้ว ทางแมนซิตี้เนี่ยดูจะต้องปรับจังหวะจะโคนกันใหม่ในแดนกลางนะครับ โดยเกมหลังนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็เริ่มบุกได้สุดทางมากขึ้นลูกตั้งเตะก็เริ่มมานะครับทีเด็ดของเขาโดยเริ่มจะได้เตือนก่อนในนาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับจากกาเบรียล สลัดตัวประกบจากเจเรมี่โดกูชนะมานะครับและโขกแต่น่าเสียดายที่จังหวะนี้ข้ามคานไปอยู่นะครับเป็นเตือนครั้งแรกของอาร์เซนอลในเกมนี้ไปแล้วก่อนจะจบครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลก็บุกมาสุดทางแล้วก็ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นนาทีที่สี่สิบห้าคราวนี้ทางกาเบรียลเปลี่ยนคู่ประกบแล้วนะครับเป็นคายวอลเกอร์ที่ขอประกบเองเลยนะครับเห็นโดกูตัวเล็กๆไม่น่าจะ work นะครับคราวนี้วอลเกอร์ก็มาเล่นเหมือนกับจิตวิทยาเหมือนกันนะครับมีจิ้มพุงกาเบรียลอะไรเงี้ยเพื่อเล่นงานให้เสียสมาธินะครับแต่ต้องบอกว่าไม่เป็นแบบนั้นนะครับสำหรับกาเบรียลในในจังหวะนี้ซาก้าเปิดเตะมุมเข้ามาและเขาชนะวอลเกอร์ในการประกบสลัดหลุดและโขกเข้าไปเต็มๆนะครับลูกนี้ก็เป็น สองหนึ่ง นะครับอาร์เซนอลขึ้นนำครั้งแรกในเกมวันนี้นะครับถือต้องบอกว่า ลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลเนี่ยไว้ใจได้จริงๆนะครับเตะมุมเหมือนเป็นเตะจุดโทษเลยนะครับถ้าเกมไหนมาเนี่ยถือว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเลยในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสูตรเขาดีจริงๆนะครับคือมีหนึ่งคนเป็นมาบังประตูเหมือนกับจะเป็นมาร์ติเนลลี่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็เนี่ยบังเอเดสันแล้วล้มทุกครั้งเลยนะครับแต่ว่าทีเด็ดจริงๆแล้วคนโขกเนี่ยถือว่าสุดยอดด้วยกาเบรียลนะครับยิงสองเกมติดเลยและเกมใหญ่ด้วยนะครับที่เขายิงถือว่าสุดๆจริงๆนะครับ ก็ความจริงนะครับอ่ะเกมอาร์เซนอลน่าจะจบแบบสวยงามอยู่แล้วในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่กลายเป็นว่าในช่วงทดเวลานาทีที่สี่สิบห้าบวกแปดนะมาเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับจากจังหวะที่ทรอสซาเนี่ยไปเข้าสกัดผู้เล่นของแมนซิตี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าจังหวะสกัดเนี่ยก็ไม่น่าจะถึงใบเหลืองอะไรขนาดนั้นนะครับแต่กลายเป็นว่าอ๋ออ๋อเลยนะครับเพราะว่ามาดูภาพช้าเนี่ยไปเตะบอลทิ้งหลังจากที่ไปเข้าสกัดแล้วนะครับก็เลยเหมือนกับเป็นการเล่นดึงเวลานะครับ เลยเรียบร้อยนะครับเหลือสิบตัวอีกหนึ่งเกมอาร์เซนอลในวันนี้หลังที่เคยเหลือสิบคนมาแล้วกับเกมไบรตันก่อนหน้านี้แต่ช่วงเวลาที่โดนใบใบแดงเนี่ยเป็นช่วงที่เวลาในสนามเนี่ยจะเหลือสิบคนน้อยกว่านี้นะครับแต่นี้ต้องเหลือต้องครึ่งหลังทั้งครึ่งเลยซึ่งถือว่าเป็นงานยากของอาร์เตต้าเลยเพราะเจอกับแมนซิตี้ด้วยนะครับ ก็เปิดครึ่งหลังมานะครับหลังที่ไปพักมาเรียบร้อย นั่นถือว่าทางอาร์เตต้าเนี่ยเลือกที่จะเล่นหลังห้าคนเลยนะครับเปลี่ยนเบนไวท์ลงมาที่ เอามาแทนบูกาโยซาก้านะครับต้องบอกว่า อาร์เตต้าเนี่ยเลือกซื้อทางมาร์ติเนลลี่เอาไว้เพราะว่าเจาะทางคายวอลเกอร์ได้ค่อนข้างดีกว่าในเกมวันนี้นะครับซึ่งปรับมาเป็นหลังห้าคนรับเต็มสูบตามสูตรเลยนะครับเหลือผู้เล่นน้อยกว่าแล้วเจอซิตี้สภาพที่ต้องบอกว่า ผู้เล่นเกมรุกขนาดนี้ด้วยนะครับก็เป็นตามคาดนะครับครึ่งหลังเนี่ยคือเกม one way เลยซิตี้บุกยาวๆพับสนามโดยเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยก็แทบไม่ต้องสืบนะครับตีซะว่าประมาณ แปดสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับที่ซิตี้ครองบอลนะครับส่วนโอกาสยิงเนี่ยต้องบอกว่าออกมารัวๆเลยนะครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ครั้งเลยที่ซิตี้ได้ยิงนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าศูนย์เลยครึ่งหลังเล่นเกมรับแบบเปิดตำราเลยนะครับอาร์เตต้าเนี่ย ผมว่าเป็นอารมณ์ประมาณมูรินโญ่เลยนะครับเกมรับในช่วงนี้เนี่ยคือ เล่นเอาผลได้แบบสุดๆจริงๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยความจริงยันได้เกือบอยู่แล้วด้วยโดยก่อนจะไปถึงในช่วงท้ายเกมเนี่ยอ่ะมาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าประตูที่น่าสนใจเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โดยที่ผมจดมาเนี่ยคือมีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับได้กระโดดขึ้นโขกไปสองทีนะครับ วอลเกอร์ยิงไกลรูเบนดิอาสอะไรพวกนี้ได้สองนะครับรวมถึงกวาดิโอวันนี้ได้เติมสูงเยอะด้วยนะครับยิงไกลไปสองครั้งแต่ลาย่าเนี่ยครึ่งหลังงัดวิชาช่วยเพื่อนไว้เพียบเลยนะครับก็ หกเจ็ด เซฟต้องมีนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะ โดยนอกจากจังหวะที่ ถ้าไม่ได้ลาย่าเซฟเนี่ยส่วนใหญ่ซิตี้ยิงก็จะยิงนกตกปลาไปเป็นการยิงไกลซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าพื้นที่ในรับ อาร์เซนอลเนี่ยขึงกันได้ดีทั้งมากๆเลยในวันนี้นะครับโดยจะเป็นการยิงไกลของรูเบนดิอาสที่โอกาสจะมากกว่าเพื่อนหน่อยกับมาเตโอโควาซิชนะครับ โดยการเปลี่ยนตัวแก้เกมนะครับ แมนซิตี้เกมวันนี้ ก็ <coughs> พอมันเริ่มตันๆนะครับก็จะมีฟิลโฟเดนนะครับแจ็คกรีลิชเป็นปีกที่ลงมาแทนแล้วก็จะมีสุดท้ายเลยเนี่ยเป็นจอห์นสโตนนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดมายิงในช่วงท้ายเกมได้นะครับส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยก็จะมี กาเบรียลเจซุสนะครับลงมาแทนมาร์ตินลี่แล้วมาเลวิสเกลลี่ลงมาแทนยูเรียนทิมเบอร์ที่ตะกิวขึ้นในช่วงท้ายนะครับ ก็ ต้องบอกว่าวันนี้ แมนซิตี้เปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยถามว่าช่วยยกระดับขนาดนั้นไหมผมว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่เปลี่ยนลงมาเนี่ย คือ ต้องบอกว่าการขาดโรดี้ไปเนี่ยถ้าอย่างโอกาสยิงไกลครึ่งหลังที่มีเนี่ยผมว่า ต้องมีสักหนึ่งลูกที่โรดี้สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับแต่พอเป็นพวกรูเบนดิอาสหรือโควาซิชอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ตัวยิงไกลโดยธรรมชาติถนัดถนีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะตันๆแล้วก็ความจริงเนี่ยเกือบจะ จบด้วยการไม่มีสกอร์ไปแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยมาเสียในช่วงท้ายเลยจากจังหวะนะ นาทีที่ เก้าสิบหก เจ็ด นะครับกุนโดกันเตะมุมเล่นสั้นให้แจ็คกิลิตนะครับจ่ายให้กับโควาซิชได้ยิงลูกนี้เนี่ยเข้ากรอบสักทีหนึ่งนะครับหลังที่ถือว่ายิงนกตกปลาไปละสลายจังหวะนะครับบอลลูกนี้ไปเข้าทางคิวิอนะครับที่สุดท้ายสกัดออกมาไม่ดีนะครับเข้าทางสโตนที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาซ้ำเข้าไป ก็ตีเสมอสำเร็จ สองสอง นะครับแล้วก็จบเกมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเป็นว่าแมนซิตี้ถือว่าได้แต้มสำคัญ เลยนะครับ เก็บ เก็บเก็บคะแนนได้จากอาร์เซนอลสองประตูต่อสองนะครับ สรุปสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะห้าดาวเลยทีเดียวนะครับถือว่ามีทุกรสชาติเลยมีประตูที่ถือว่าบิ๊กแมตช์เนี่ยใครๆก็น่าจะอยากเห็นประตูเกิดขึ้นมากมายนะครับวันนี้ก็เป็นแบบนั้นมีใบแดงเกิดขึ้นนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นสีสันของเกมบิ๊กแมตช์และในเกมแบบนี้นะครับ ส่วนในแง่ของแท็กติกรายละเอียดวิธีการเล่นทั้งสองทีมเนี่ยผมว่าก็มีช่วงที่ทำได้ดีกันทั้งคู่นะครับซิตี้เนี่ยก็อย่างช่วงต้นเกมเนี่ยผมอยากเห็นเหลือเกินเหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าสมมติแบบโรดี้ไม่เจ็บอยู่กันพร้อมๆเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะมันกว่านี้อีกนะครับในเกมวันนี้เนี่ยอ่ะพอโรดี้เจ็บเท่ากันนะอ่ะก็ดูมาเท่ากันหน่อยนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นในช่วงต้นเกมเนี่ยซิตี้อาจจะดูขาดน้อยกว่าอยู่แต่พอเล่นไปเล่นมาอ่ะโรดี้เจ็บเพิ่มเท่ากับว่าอ่ะซิตี้ขาดเดบรอยขาดโรโรดรี้อย่างเงี้ยนะครับอาร์เซนอลก็ขาดเบนไวท์โอเดกาดนะครับอ่ะเบนไวท์อาจจะลงมาในครึ่งหลังแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากด้วยรูปเกมที่เปลี่ยนไปนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่รสชาตินะผมว่า ห้าดาวเลยในเกมวันนี้นะครับอ่ะมาลงในรายละเอียดสิบเอ็ดตัวจริงกันหน่อยดีกว่านะครับว่า วันนี้เนี่ยถ้าให้เป็น Man of the Match ควรจะให้ใครนะครับ ในมุมของผมนะครับถ้าทั้งสองทีมเลยจิ้มมาหนึ่งคนนะผมจะให้เป็นดาบิดลายานะครับ คือ ความจริงจะให้เป็นจอห์นสโตนก็ได้นะครับแต่ในมุมของผมเนี่ยผมว่าไม่ให้ลายาวันนี้ก็เกินไปหน่อยนะครับเพราะว่า จากลูกเซฟที่เขามีในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยโอ้โห หกเจ็ด เซฟเลยถ้าไม่ได้ลายาเอาไว้เนี่ยทางแมนซิตี้อาจจะได้ลูกสองเร็วกว่านี้แล้วโมเมนตัมมีโอกาสจะยิงลูกสามก็เป็นได้นะครับแต่การได้ลายาช่วยวันนี้เอาไว้เนี่ย ก็เลยทำให้ยื้อได้นานกว่าที่คาดคิดไว้เหมือนกันนะครับในมุมของผมเนี่ยเพราะว่าซิตี้ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเจาะตาข่ายได้เร็วในครึ่งหลังนะครับแต่ทำไม่ได้ต้องชมจริงๆว่าเกมรับอาร์เซนอลเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ มันไม่ได้ดีแค่แผง back four นะครับประตูอย่างลายาปีนี้นะอย่างบทบาทปีที่แล้วเนี่ย หลายคนก็อาจจะบอกว่าลายาอาจจะไม่ดูไม่ค่อยเซฟอะไรเท่าไหร่มีซาลิบาอย่างเงี้ยช่วยแบกไว้เยอะอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมาปีนี้ช่วงต้นฤดูกาลคือเราได้เห็นกันตั้งแต่เกมกับวิลล่าหรือว่าเกมก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเขาค่อนข้างที่จะเซฟมากเลยปีนี้นะครับ เกมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่เป็นแบบนั้นนะครับด้วยรูปเกมที่มันเหลือสิบคนแล้วมันก็ต้องช่วยจากผู้รักษาประตูอะไรเงี้ยมาเพิ่มนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รายา ผมว่าควรจะได้ Man of the Match นะครับเป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วน ผู้เล่นคนอื่นนะครับลงรายละเอียดฝั่งอาร์เซนอลก่อนแล้วกันนะครับ ให้ให้ผมพูดตัวนี้นะก็จะมีฝั่งกาเบรียล มากัลเยสนะครับที่ผมว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าซาลิบานะครับในมุมของผม โดยมีประตูด้วยแล้วก็การเล่นในวันนี้ไม่ค่อยจะมีบทบาทพลาดอะไรสักเท่าไหร่อย่างลูกแรกนะผมก็ว่าไม่โทษเขาได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่เพราะว่ามันพลาดมาจากคาราฟิโอลี่ก่อนแล้วนะครับ อ่ะพูดคาราฟิโอลี่ต่อเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมว่า ก็ดูจะเป็นแผลให้ทางซิตี้เจาะอยู่ในช่วงแรกๆนะครับที่ซาวินโญ่นะค่อนข้างที่จะเล่นได้ผ่านตลอดเลยเหมือนกันนะครับในช่วงแรกๆของเกมแต่พอผ่านไปตอนโรดี้เจ็บปุ๊บเนี่ยซาวินโญ่ก็เริ่มที่จะแผงฤทธิ์ไม่ออกแล้วเพราะว่าบอลไม่ค่อยถึงแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยให้มาร์ติเนลลี่ลงไปช่วยซ้อนเพิ่มแล้วนะครับจากช่วงแรกเนี่ยที่อาจจะซ้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย เป็นว่าตัดเกมของตรงนี้ไปได้มากขึ้นนะครับแต่ก็ถือว่าคาราฟิโอลี่เนี่ยมาแก้ตัวได้ดีในวันนี้ตรงที่มีประตูเนี่ยมาแก้ตัวได้ในลูกตีเสมอสำเร็จนะครับ หนึ่งหนึ่ง ก็เลยถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้ถึงกับขั้นว่าเป็นจุดอ่อนของทีมซะทีเดียวเกมรุกเนี่ยก็ดูจะพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่นะครับถือว่า อาจจะ game time ไม่ได้เยอะด้วยนะครับมาลงสนามในเกมวันนี้เลยก็ เป็นจุดที่ทางคาราฟิโอลี่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ในวันนี้สำหรับผมนะครับ ส่วนทางฝั่งขวานะครับวันนี้ทิมเบอร์เล่นก็ค่อนข้างโอเคนะครับช่วยซ้อนกับซาก้าเนี่ยเล่นเอาทางฝั่งซ้ายที่เป็นเกมรุกของโดกูนะเล่นไม่ออกเลยนะครับ ส่วนตรงกลางวันนี้อาจจะดูเป็นรองหน่อยในภาพรวมเลยนะครับ แต่ก็ช่วยมาเป็นแบบบล็อกสองชั้นในการเล่นเกมรับในช่วงครึ่งหลังได้ดีนะครับในมุมของผมก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วนทางฮาแวร์ตทรอสซาเนี่ยฮาแวร์ตผมว่าก็โอเคนะครับอาจจะดูเล่นแรงอะไรไปบ้างนะครับในมุมของผมแต่ก็ผมว่าการเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์หน่อยพอสมควรเลยนะครับที่แบบอย่างครึ่งหลังเนี่ยเรียกฟาวล์อะไรค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นแบบตัวหลักในยุคของอาร์เตต้าเลยนะครับที่แบบ ตัว key man ของเขาเลยก็ยังคงเป็นแบบตัวที่เขาจะไม่ถอดแน่ๆนะครับในทุกแผนทุกอะไรเลยสังเกตได้เลยนะครับส่วนทางทอสซาเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่น่าเลยนะครับสำหรับเหลืองที่สองจะทำให้ทีมเล่นได้ค่อนข้างยากแล้วถ้าเหลือสิบเอ็ดคนเนี่ยผมว่ามีลุ้นได้ถึงชนะเลยสำหรับอาร์เซนอลในวันนี้นะครับแต่พอมาโดนเนี่ยก็เลยนั่นแหละครับจำยอมต้องเล่นเกมรับไปรัวๆนะครับอ่ะภาพรวมอาร์เซนอลเป็นประมาณนี้ส่วนทาง ซิตี้นะครับวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงคนที่โดดเด่นเนี่ยจะเป็นแบ่งเป็นแต่ละช่วงเวลานะครับ ในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นซาวินโญ่ ส่วนฮาแลนด์เนี่ยความจริงถ้าเกมดำเนินต่อไปแบบมีโรดี้ก็น่าจะมีโอกาสเบิกสกอร์เพิ่มนะครับแต่ในวันนี้ก็เลยจุดความโดดเด่นไว้แค่ในช่วงต้นเกมนะครับกลับไปเป็นฮาแลนด์ที่ถ้าสมมติองค์ประกอบทีมไม่ค่อยโอเคเนี่ยเขาก็จะเงียบๆในลักษณะแบบเดิมนะครับเนี่ยก็ขาดทั้งโรดี้เดอะบอยเนี่ยมันก็เป็นสภาพนี้แหละครับ ส่วน ในตรงกลางเนี่ยผมว่าค่อนข้างตามมาตรฐานซิตี้ทั้งหมดในวันนี้นะครับคือ ถามว่าโคฟสิตลงมาเนี่ยทำให้เกมไม่เหมือนเดิมก็จริงแต่ผมว่ามันก็ยังพอไปได้นะครับไม่ได้แบบ drop ขนาดว่าเป็นฝ่ายเป็นรองซะทีเดียวนะครับแต่แบบก็นั่นแหละครับคือความแตกต่างระหว่างโรดี้เนี่ยมันแทนกันได้ยากนะครับคือโควาซิชก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรแต่มันโรดี้มันดีกว่านะครับคือประมาณนั้นที่ผมจะกระสื่อนะครับ ส่วนในแนวรับวันนี้ก็ผมชอบกวาดิโอนะครับ ที่ต้องบอกว่าเล่นทางฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างเอาซาก้าได้อยู่เลยแล้วเกมรุกวันนี้ถือว่ามันมากน่าเสียดายที่ไม่มีประตูนะครับอย่างที่เราได้เห็นในปลายฤดูที่แล้วเนี่ยถ้ากวาดิโอได้เติมก็จะมีลุ้นในลูก ตั้งเตะอะไรเงี้ยหลายลูกเลยวันนี้ความจริงก็เติมได้ยิงหลายลูกเหมือนกันแต่ทำไม่ได้เท่านั้นเองนะครับส่วนวอลเกอร์วันนี้ถ้าถามว่าฝั่งคาริคาราฟิโอลี่มีช่องให้เจาะเป็นฝั่งนั้นของอาร์เซนอลนะครับ ซิตี้ก็น่าจะเป็นวอลเกอร์เนี่ยแหละครับที่ต้องบอกว่า game time ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยยังไม่มากเป็นโอกาสของลูอิสส่วนใหญ่พอวันนี้ได้ออกสตาร์ทเกมใหญ่เลยนะครับก็ ถ้าบอกว่าซวยเรื่องผู้ตัดสินด้วยไหมก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการรับมือเวลาสวนกลับเลยหลายครั้งเลยนะครับก็เลยเป็นวันที่วอลเกอร์เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในมุมของผมนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับสำรองที่ลงมาซิตี้เนี่ยก็ เฉยๆในวันนี้นะครับมีสโตลงมาถือว่ากู้ภัยได้สำเร็จนะครับอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ครับในภาพรวม สิบเอ็ด ตัวจริงทั้งสองทีมคิดว่าน่าจะครบรถกันในทุกๆประเด็นไปนะครับแมนซิตี้ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปนะครับถือว่า ในการขับเคี่ยวต้นฤดูกาลเนี่ยมันเลยนะครับถือว่าทีมใหญ่มากันครบเลยในลุ้นแชมป์ปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าตามซิตี้สองคะแนนเท่านั้นนะครับจากการเสมอวันนี้หรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยที่ผลงานในช่วงต้นฤดูกาลก็ยังคงโอเคนะครับแม้จะเปลี่ยนผู้จัดการ จากอาร์เนอร์สล็อตเอ่อคอปนะครับเป็นอาร์เนอร์สล็อตก็ตามซิตี้หนึ่งแต้มณเวลานี้นะครับจากการเตะมาห้าเกมก็ถือว่ามันยาวๆนะครับพรีเมียร์ลีก ตัวซิตี้ในนัดถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะ ไปเจอกับทางนิวคาสเซิลนะครับถ้าตัดข้ามโปรแกรมคาราบาวครับออกไปนะครับส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ย ก็จะ ถือว่างานเบาหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวทรอสซาจะโดนแบนไปด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะทีมแบบขาดนู่นขาดนี่ตลอดนะครับสำหรับอาร์เซนอลก็จะดีหน่อยเจองานเบาน้องใหม่เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับในบ้านตัวเองด้วยก็น่าจะกลับมาเรียกความมั่นใจเก็บสามแต้มต่อได้นะครับก็สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้วันนี้ก็ขอจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมีพูดผิดพูดถูกอะไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าประเด็นมันค่อนข้างเยอะมากเลยในวันนี้นะครับก็อาจจะมีลิ้นพันอะไรบ้างนะครับก็ถือว่ามาใครมีอะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เวลาหมดหมดเวลานะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ